เรื่องราวลึกลับบนท้องฟ้าหรือในห้วงอวกาศไม่ได้มีเพียงแค่ UFO หรือจานบินเท่านั้นที่มนุษย์โลกกำลังค้นหาคำตอบ เพราะดาวเทียมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ล่องลอยอยู่บนอวกาศในวงโคจรของโลกเต็มไปหมด แล้วเพื่อนๆจะรู้ได้ยังไงว่าดาวเทียมเหล่านั้นเป็นของมนุษย์โลกของเราเพียงแต่ผู้เดียว วันนี้พวกเรา EDU Hub จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Black Knight ดาวเทียมลึกลับที่เขาลือกันว่ามันมาจากต่างดาว แต่ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ มันมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อเราเปรียบเทียบช่วงเวลาของวิวัฒนาการด้านอวกาศของโลก เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าดาวเทียมดวงแรกของโลกก็คือสปุตนิกของรัสเซีย ที่นับว่าเป็นวิวัฒนาการแรกของเทคโนโลยีด้านอวกาศของโลก ซึ่งในตอนนั้นเองสปุตนิกคือความภาคภูมิใจของชาวรัสเซียที่ได้ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านอวกาศไปมากกว่าคู่แข่งอย่างสหรัฐอเมริกาแต่มันก็มีเรื่องที่น่าสงสัยอยู่ที่ว่าเมื่อสปุตนิกเป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกนี้และขึ้นไปวงโคจรของโลกเมื่อปีค.ศ. 1957 แต่ดันมีบางคนเคยได้ส่งสัญญาณวิทยุไปเจอกับดาวเทียมดวงหนึ่งในวงโคจรของโลกเมื่อปีค.ศ. 1899 ซึ่งเมื่อเทียบระยะเวลาของเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์แล้วนั้นก็ต้องสงสัยว่าคนคนนั้นไปเจอสัญญาณวิทยุของดาวเทียมอะไรเข้า แน่นอนว่ามันไม่ใช่ดาวเทียมของโลกอย่างแน่นอน เพราะการเจอสัญญาณวิทยุนี้เจอก่อนที่สปุตนิกจะขึ้นไปตั้งเกือบ 50 กว่าปี แล้วมันคือดาวเทียมของใครกันแน่ ในปีค.ศ. 1899 นิโคลา เทสลาได้ทำการทดลองยิงสัญญาณวิทยุออกไปในห้วงอวกาศเพื่อที่จะค้นหาสิ่งต่างๆที่อยู่นอกโลกซึ่งเขาก็ได้ยินเสียงปริศนาจากสัญญาณวิทยุในครั้งนั้น และถัดมาในปีค.ศ. 1928 เยอร์เกอร์เฮาส์นักวิทยุสมัครเล่นได้ทำการเช่นเดียวกับนิโคลาและเขาก็ได้พบว่ามีเสียงก้องที่แปลกประหลาดมากมาจากนอกโลกซึ่งเสียงที่เกิดขึ้นนั้นจากสัญญาณวิทยุของทั้งสองคนนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะว่าในตอนนั้นรอบๆวงโคจรของโลกยังจะไม่มีวัตถุอะไรเลยที่โคจรอยู่รอบโลกเพราะมนุษย์ยังไม่ได้ประดิษฐ์ดาวเทียมขึ้นไปบนอากาศเลย ต่อมาเมื่อรัสเซียได้ปล่อยดาวเทียมสปุตนิกขึ้นไปยังอวกาศ ตัวดาวเทียมก็ดันไปพบกับวัตถุลึกลับชนิดหนึ่งที่โคจรอยู่ในอวกาศ ซึ่งโคจรมาก่อนที่สปุตนิกจะขึ้นมาเสียอีก วัตถุลึกลับนี้มันโคจรอยู่บริเวณขั้วโลก ซึ่งต่างก็เป็นที่สงสัยของมนุษย์โลกว่ามันคืออะไรกันแน่ เนื่องจากสปุตนิกคือวัตถุชิ้นแรกที่เราส่งไปในอวกาศ แล้วจะมีวัตถุอะไรที่อยู่ในอวกาศมาก่อนสปุตนิกอีกหลังจากนั้น 16 ปีถัดมาได้มีการนำเอาสัญญาณวิทยุที่ได้ตรวจพบจาก2เหตุการณ์ในอดีตมาวิเคราะห์และคาดเดา ว่ามันน่าจะเป็นเสียงมาจากดาวเทียม ซึ่งไม่ใช่ดาวเทียมของมนุษย์ แต่เป็นดาวเทียมของมนุษย์ต่างดาว และมันน่าจะมีอายุประมาณ 13,000 ปีมาแล้ว คนที่วิเคราะห์ยังได้ระบุอีกว่า ดาวเทียมปริศนานี้น่าจะมาจากดาวแอปไซลอนคนเลี้ยงสัตว์ที่อยู่ห่างจากโลกของเราประมาณ 203 ปีแสง แต่การวิเคราะห์ครั้งนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์จากเจ้าตัวที่คาดเดาขึ้นเท่านั้น ยังไม่มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่จริงจัง และไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ การสรุปที่มาของดาวเทียมปริศนานี้เลยยังคงดูไม่มีน้ำหนักที่พอจะทำให้เรานั้นเชื่อได้ว่ามันเป็นดาวเทียมจากมนุษย์ต่างดาวจริงๆ ส่วนพวกคนที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวนั้น ต่างก็ตื่นเต้นกับเรื่องราวการค้นพบนี้ และพวกเขาเชื่อว่ามันคือดาวเทียมจากมนุษย์ต่างดาว โดยที่พวกเขายังได้ตั้งชื่อให้กับวัตถุลึกลับนี้ว่า Black Knight Satellite ต่อมา NASA ได้ตอกย้ำการมีอยู่จริงของดาวเทียม Black Knight ดวงนี้ ด้วยการที่ได้ถ่ายภาพวัตถุปริศนาสีดำ เอาออกมาเผยแพร่ให้กับมนุษย์โลกได้ลองสังเกต ซึ่งมนุษย์โลกของเราก็เก่งไม่แพ้ใคร เพราะเมื่อได้เห็นภาพจาก NASA แล้วก็ต่างเอามาวิเคราะห์ว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งสุดท้ายก็มีคนมาคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นวัตถุที่หลุดออกมาจากเครื่องมือ หรืออุปกรณ์ของมนุษย์ที่อยู่ในอวกาศ ซึ่งเมื่อนำรูปมาเปรียบเทียบของเงาแบล็คไนท์แล้ว มันมีความคล้ายคลึงกับชิ้นส่วนของเกราะป้องกันความร้อน Thermal Blanket ที่หลุดออกมาจากการประกอบของสถานีอวกาศนานาชาติ ซึ่งเมื่อวัตถุชิ้นนี้หลุดลอยออกไป เลยทำให้มันล่องลอยอยู่บนอวกาศ และโคจรรอบโลกไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งวัตถุนี้เองไม่ได้มีสีดำ แต่ว่าเมื่อนาซาได้ถ่ายภาพในมุมย้อนแสง จึงทำให้เห็นเป็นเงาสีดำ ดูลึกลับและน่ากลัว และคล้ายคลึงกับดาวเทียมหรือยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งเมื่อมีการนำรูปมาเปรียบเทียบวิเคราะห์ถึงรูปร่างและลักษณะของชิ้นส่วนนี้แล้ว การวิเคราะห์ครั้งนี้ก็น่าจะเชื่อถือได้ เพราะว่ามันมีหลักฐานที่เป็นประจักษ์ มีรูปภาพที่เปรียบเทียบที่ชัดเจน แต่สำหรับคนที่เคยวิเคราะห์เมื่อนานมาแล้วว่าอาจจะเป็นวัตถุจากมนุษย์ต่างดาว อันนี้เราก็ไม่ขอออกความคิดเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง เพราะสิ่งที่นาซาถ่ายรูปออกมา อาจจะเป็นวัตถุที่หลุดมาจากสถานีอวกาศนานาชาติจริงๆ แต่เพื่อนๆอย่าลืมว่ามันอาจจะเป็นวัตถุชนละวัตถุที่สปุตนิกเคยตรวจพบเมื่อปีค.ศ. 1957 ก็ได้ ดังนั้นเรื่องนี้เหมือนจะคลี่คลายได้ แต่ก็ยังคลุมเครือ เพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าวัตถุชนิดนี้คืออะไรกันแน่ มันคือ Black Knight ที่มาจากมนุษย์ต่างดาว หรือเป็นแค่เศษวัสดุของสถานีอวกาศที่ลอยล่องอยู่บนวงโคจรของโลกสำหรับวันนี้ก็ทิ้งเป็นปริศนาให้เพื่อนๆลองคาดเดากันดู และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจแบบนี้ครั้งต่อไป สามารถติดตามเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจ และบทความอื่น ๆ ได้ที่blog.eduhub.tv นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Instagram Facebook Line และ Twitter สุดท้ายนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจของโลกและจักรวาล และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดการรับชมครั้งต่อไป